สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำนะคะ เอ่อยำ ยำปลาทูนะ ยำ ยำปลาทูสดนะ ยำปลาทูสด ทรงเครื่องนะ ทรงเครื่อง ทรงเครื่องคือเราใส่ขนมจีนลงไปนะคะ มีขนมจีนนะ เอ่อ มีนะ มี นะคะ นะคะ ที่ต้องใช้ก็มีปลาทูนะคะ มีปลาทูนึ่งนะ ปลาทูนึ่งตัวใหญ่ๆนะ หนึ่งตัวนะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีพริกนะคะ มีพริกหอม มี มีพริกหั่นนะ พริกขี้หนูหั่นนะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็มีต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีนะ แล้วก็มีหอมแดงนะ หอมแดงซอยนะ แล้วก็ตะไคร้ซอยนะ ตะไคร้ซอย นะคะ แล้วก็มีขิงนะคะ มีขิงซอยนะคะ แล้วก็มีน้ำมะนาวนะ มีน้ำมะนาว แล้วก็มีน้ำปลานะ มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะ เอานะ คุณยายจะทำเลยนะ ทำยำนะ ยำ ก็จะใส่นะคะ ขั้นแรกก็จะใส่ เอ่อ น้ำ เอ่อ น้ำมะนาวลงไป น้ำมะนาวก็กะเอานะคะ กะเอา ทุกอย่างคุณยายจะไม่ควิกนะคะ คือต้องรู้ก่อนว่า เอ่อ ทานกี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขั้นต่อไปนะคะ ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่ เอ่อ ผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะ ใส่ผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น้ำปลา น้ำปลา เอ่อ ก็กะเอานะ ทุกอย่างกะหมดเลยนะคะ กะเอา แล้วก็คนนะ คน อันนี้จะเป็นน้ำยำนะ เป็นน้ำยำ น้ำยำนะ เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่พริกลงไป อันนี้ก็จะเป็นน้ำยำแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำยำ น้ำยำแล้วนะ นะคะ แล้วก็เออใส่ปลาทูลงไปนะคะ ใส่ปลาทูสดลงไป ปลาทูสดนี้เราใช้เป็นปลาทู ปลาทูนึ่งนะ ปลาทูนึ่งแล้วเราก็เอามา เอ่อ เอามานึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เอามานึ่งอีกทีให้มันสุกนะคะ ปลาทู นะคะ อันนี้ก็ เอ่อ เอาปลาทูสดนะ ปลาทูนึ่งนะ ปลาทูนึ่ง คลุกกับเครื่อง คลุกกับน้ำยำแล้วนะ คลุกกับน้ำยำเสร็จแล้วนะคะ คลุกกับน้ำยำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา เอ่อ ใส่นี้ลงไปเลยนะคะ ใส่ขนมจีนลงไปเลย ใส่ขนมจีนลงไปเลย นะคะ แล้วก็คนนะ คน คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะ แล้วก็อืมช่วงนี้เราก็ชิมรสเลยนะคะ มันก็มีรสเปรี้ยวนะ รสเปรี้ยว รสหวาน รสเค็ม เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด อันนี้ เอ่อ จะขึ้นอยู่กับเราต้องการด้วยนะคะ จะฟิกลงไปว่าสองอย่างละสองช้อนอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็ เอ่อ ชอบเปรี้ยวนำหน้าเผ็ด เปรี้ยวนำหน้าเผ็ดนำหน้าหวานนำหน้าเค็มนำหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่รสชาติของมันจะมี เอ่อ มีเปรี้ยวมีหวานมีเผ็ดมีเค็มนะ เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ขิงลงไปนะ ใส่ขิงซอยนะคะ ใส่ขิงซอย ใส่ขิงซอยลงไป นะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลย ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ผัก เอ่อ ในผักนี้ก็จะมีนะคะ มี นี่ค่ะ ให้ดูนะ มีตะไคร้ ตะไคร้หั่นซอยนะ ตะไคร้ ตะไคร้ซอยนะ หอมซอย หอม หอมซอย ตะไคร้ซอยนะ ขิงซอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยนะ ต้นหอมผักชีซอย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่ายำปลาทูนะ ยำปลาทูสด ยำปลาทูสดทรงเครื่องนะ ยำปลาทูสดทรงเครื่องนะคะ อันเนี้ยนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชิม ชิมนะคะ ชิม เปรี้ยวนะ เปรี้ยว เปรี้ยวแล้ว เค็ม เค็มไม่ เค็มเราไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าปลาทูมันก็เค็มอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เอ่อ เปรี้ยว ให้เปรี้ยวนำหน้าก็จะอร่อยนะ เปรี้ยว เปรี้ยวหวานหวานนะ เปรี้ยวหวานเผ็ด เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มนะ เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม อุปกรณ์ เอ่อ หมายถึงว่า เอ่อ เครื่องปรุงมันนะนะ เรา วัสดุที่ใช้เนี่ย เราก็จะดูปริมาณจำนวนคนที่เราจะทานนะ คน คนสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพิ่มปริมาณเอานะ เพิ่มปริมาณเอา เราถึงไม่บอกไม่ฟิกนะว่า เออ ต้องใช้น้ำปลากี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เอาตรงนี้เลยนะลูก เอาตรงนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่ายำ ยำปลาทู ยำปลาทูสดทรงเครื่องนะ ยำปลาทูสดทรงเครื่องนะคะ อุปกรณ์ เอ่อ วัสดุที่ใช้นะคะ ก็จะมีนะคะ มีขนมจีนนะ มีขนมจีนแล้วก็มีปลาทูนะคะ มีปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่งหรือปลาทูสดก็ได้นะคะ เอ่อ นึ่งให้มัน เอ่อ ให้มันสุกนะ ให้มันสุกมันจะได้ไม่ ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ นะคะ ก็มีหอมซอยนะคะ หอมซอยนะคะ ตะไคร้ซอย ขิงซอยนะ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูซอยนะคะ ใส่ลงไปนะ โอเค แล้วก็มีน้ำมะนาวนะ มีน้ำตาลทรายนะ แล้วก็มีน้ำปลา แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ก็ทานกับผักอะไรก็ได้นะคะ ผัก เอ่อ มะเขือแตงกวาอะไรได้หมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จบการทำ เอ่อ ยำปลาทูนะคะ ยำปลาทูสด ยำปลาทูสดทรงเครื่องนะคะ นะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ